ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีประชาชนผู้คนได้มาสัมผัสบรรยากาศน้ำตกพุหางนาค แต่ก็ไม่ได้มีทุกปีนะคะ ปีไหนน้ำเยอะเราก็มีโอกาสได้มาสัมผัสกัน ปีนี้คุณครูก็เลยนำร่องมาก่อนมาดูว่าเข้าฤดูฝนได้ประมาณ สองสาม สัปดาห์แล้ว น้ำมีหรือไม่
ตอนนี้นะคะคุณครูก็ออกจากสวนมาแล้วนะคะ เพื่อจะพาเพื่อนๆมาร่วมออกกำลังกายในบริเวณส่วนนี้กันค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศสดชื่นชุ่มฉ่ำมากเลย คุณครูก็ไม่คิดหรอกค่ะว่าบริเวณนี้จะผ่านร่องรอยของฝนนะคะ ดูหน้ารถของคุณครูสิคะ เห็นเมล็ดฝนเต็มเลยค่ะ ก็เป็นลักษณะของเมล็ดฝนที่ตกลงมาแต่ก็ประปรายไม่มากค่ะ ฝนเพิ่งจะหายนะคะ คุณครูมาหลังฝนค่ะ ฝนตกไปแล้ว ลักษณะของฝนนี่น่าจะตกไม่แรงนะคะ เพื่อนๆดูจาก บริเวณรอบๆนี่สิคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณหนึ่งนะคะ ที่คุณครูจะพาเพื่อนๆมาดูจุดจุดหนึ่งนะคะ ที่มีเป้าหมายเพื่อจะมาดูร่องรอยของน้ำตกพุหางนาคค่ะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ทุกๆคนนะคะ เมื่อมีหน้าฝน เมื่อมีน้ำฝน เมื่อมีน้ำมากๆ น้ำฝน น้ำป่าก็จะไหลหลากมาในบริเวณข้างหน้าของคุณครูนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปสัมผัสกันเลยนะคะ ว่า ร่องรอย ของน้ำฝนนั้นจะมีน้ำตกหรือไม่นะคะ ด้านหน้านี้เองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณครูจะจอดรถแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าด้านหน้านี้มีน้ำตกหรือไม่ ผิดหวังค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำตกยังไม่มี คุณครูก็เลยเดินออกกำลังกายไประดับหนึ่งนะคะ แต่ว่า เอ่อ อยากจะพาเพื่อนๆมาตรงนี้ค่ะ นี่สำนักสงฆ์พุหางนาคค่ะ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่จะต้องผ่านน้ำตก แต่คุณครูยังไม่แวะนะคะ เอาเป็นบริเวณนี้ก่อน คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสวยงามที่นี่ก็คือ บรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นสำนักสงฆ์ค่ะ บริเวณนี้คืออะไร ก็ เมื่อมีโอกาสเดี๋ยวคุณครูก็อาจจะพาขึ้นมานะคะ พาขึ้นมา แต่ตอนนี้เรามาชมบรรยากาศฟ้าหลังฝนกันก่อนนะคะ ก็ที่ขึ้นมาก็เพราะว่าวันนี้ไม่เห็น นักออกกำลังกายที่เขาจะเดินกันเลยนะคะ คุณครูก็แปลกใจ
เก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่บริเวณแห่งนี้ค่ะ ที่นี่ก็คือสวนหินพุหางนาค อยู่ในตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทองนะคะ ซึ่งคุณครูก็มาเปิดคลิปตรงนี้ วันนี้คุณครูมาเดินออกกำลังกายในด้านล่างค่ะ ซึ่งจะเป็นในลักษณะของอามีร่องรอยในร่องรอยของน้ำตกด้านล่างลงไปเนี่ยประมาณสักครึ่งกิโลนะคะ ก็จะไหลลงไป คุณครูก็มาเดินออกกำลังกายบริเวณนั้นนะคะ ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆขึ้นมากราบสักการะขอพรพระที่วัด หรือสำนักสงฆ์พุหางนาคนะคะ ก็เลยให้เพื่อนๆได้ สัมผัสกับบรรยากาศคร่าวๆบริเวณนี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าถ้าคุณครูมีเวลาหรือสะดวก คุณครูจะพาเพื่อนๆขึ้นไปยังบริเวณสวนหินนะคะ ว่าด้านบนนั้นมีอะไรที่น่าสนใจรับรอง ที่นี่นะคะ แต่ในโอกาสหน้าค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะ ลงไปด้านล่างแล้วนะคะ เพื่อว่าไปเดินออกกำลังกายอีกรอบหนึ่งด้านล่างตรงบริเวณน้ำตกนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะลงไปด้านล่างนะคะ เพราะว่ามันมีบรรยากาศสวยงามที่อยากจะให้เพื่อนได้เห็นนะคะว่าร่องรอยของน้ำตกที่คุณครูกล่าวไว้เบื้องต้นนั้นน่ะ มันเป็นอย่างไรสภาพของพื้นที่ความสดชื่น ความเป็นธรรมชาติของบริเวณที่คุณครูจะพาลงไปเนี่ย มันมีร่องรอยจริงหรือไม่ เพื่อนๆคะ มองด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายที่คุณครูขับรถผ่านไปเนี่ย มันจะเห็นค่ะ ถ้ามีฝนแล้วมีน้ำหลาก ด้านซ้ายนี้จะเต็มไปด้วยผู้คนนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาสัมผัสบรรยากาศสวยงาม ด้านซ้ายนี่ก็จะเต็มไปด้วยน้ำค่ะ น้ำตกสวยงามมากเลย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้คนที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้เมื่อมีน้ำตกก็จะเป็น ชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ทุกๆคนจะมารวมตัวกันอยู่กันบริเวณนี้ สร้าง อาชีพให้กับชาวบ้านมากมายเลยค่ะ เนี่ยค่ะ บริเวณเนี้ย รถจะเต็มไปหมดเลยนะคะ ร้านค้าก็เยอะค่ะ ผู้คนก็มากค่ะ มาเล่นน้ำตกกันด้านซ้ายนี่นะคะ น้ำเต็มไปเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเห็นร่องรอยไหมคะว่าตรงนี้ถ้าวันข้างหน้าฝนดีๆ น้ำเยอะๆ เราก็จะได้เห็นกับบรรยากาศตรงนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ สมบูรณ์มากเลยกับเมืองอู่ทอง บริเวณนี้เป็นทรัพยากรที่เราจะต้องร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็ดูแลนะคะ เพราะเหมือนกับว่าเป็นต้นน้ำเลยค่ะ คุณครูก็เลยพาเพื่อนๆมาสัมผัสในบริเวณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะไปจบลงที่เดิมนะคะ ที่คุณครูไปดูการ แหล่งน้ำที่จะไหลลงไปในอ่างเก็บน้ำนั่นแหละค่ะแล้วก็อาจจะออกไปเดินอีกพักหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการออกกำลังกายนี่ค่ะเห็นเพื่อนนักออกกำลังกายอยู่บริเวณนี้แล้วนะคะคุณครูไม่กลัวแล้วค่ะเดี๋ยวคุณครูจะจอดรถบริเวณนี้นะคะแล้วก็จะออกกำลังกายอีกรอบหนึ่งพร้อมๆกับจะให้เพื่อนๆได้เห็นร่องรอยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร
ค่ะบริเวณนี้ที่คุณครูจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสนะคะก็คือเป็น น้ำตกที่ไหลผ่านเพื่อจะลงไปยัง อะไรอ่างเก็บน้ำเราไปดูตรงนี้กันนะคะไปดูร่องรอยที่แบบตรงนี้น้ำเยอะแล้วก็ไหลแรงมากเลยไหลไปสู่โน่นเลยนะคะตรงโน้นเลยนะคะบริเวณอ่างเก็บน้ำเขาพระค่ะบริเวณโน้นค่ะก็บริเวณนี้เป็นร่องรอยที่มีน้ำตกไหลผ่านนะคะ ครั้งไหนที่หน้าฝนฤดูฝนน้ำหลากเยอะๆน้ำฝนมากๆฝนตกเยอะๆเราก็จะได้เจอน้ำตกบริเวณแห่งนี้นะคะไหลมาจากน่าจะที่เราสามารถชมได้ก็คุณครูเคยขึ้นไปประมาณที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย ระยะทางก็เป็นกิโลกิโลเหมือนกันนะคะที่น้ำไหลแรงแล้วก็สวยงามก็จะมีลักษณะของชั้นชั้นชั้นนะคะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างหนึ่งนะคะที่มีประชาชนผู้คนได้มาสัมผัสบรรยากาศน้ำตกพุหางนาคแต่ก็ไม่ได้มีทุกปีนะคะปีไหนน้ำเยอะเราก็มีโอกาสได้มาสัมผัสกันปีนี้คุณครูก็เลยนำร่องมาก่อนมาดูว่าเข้าฤดูฝนได้ประมาณ สองสาม สัปดาห์แล้วน้ำมีหรือไม่ยังไม่มีค่ะ คอยติดตามชมนะคะมีน้ำเมื่อไหร่คุณครูจะพาเพื่อนๆมาสัมผัสอีกครั้งหนึ่งนะคะ